สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมดเขียวชมไพรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันที่
มาลีไลโฮมสเตย์
<laughs> มาลีไลโฮมสเตย์ค่ะ หลังจากที่เราไปถ่ายทอดสด เอ่องาน
DRAG DIRT
<laughs> งาน Drag Dirt ตอนนี้สมองไม่ค่อยเล่น เราไปถ่ายทอดสดงาน Drag Dirt นะคะ พี่มดกับพี่เขียวนะคะ ก็มาพักกันที่นี่เลย มาลีไลโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ที่
บางตะบูน
บางตะบูนแน
บางตะบูนเบย์
่ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าโฮมสเตย์แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็เขาอาหารเขาเป็นยังไงนะวันนี้ แล้วก็ที่พักเขาสะดวกสบายสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
อืม
ห้องพักเราจะมีหลากหลายสไตล์มากเลยสำหรับที่นี่นะ
<laughs> อ่าฮะ
เพราะว่าเราเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน สันนิษฐานว่านี่ก็เป็นห้องพักเนาะ
<laughs>
แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่หลายจุด
ใช่ จากจุดที่เราไปถ่ายทอดสด อ่า ก็จากตรงนั้นสนามแข่ง แดกดิน
เด็กเดิร์ด
Drag Dirt สนามแข่ง Drag Dirt นะคะ ห่างจากตรงนี้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะเอาพี่เขียวนี่เขา
น่าจะเกินไหม เกิน
เกินเนาะ
ใช่ เพราะว่าใต้สะพานน้ำท่วม เราต้องเลื่อยยูเทิร์นอีกสอง
<laughs> พี่เขียวคะนี่ดูแนะนำเขามีเรียกเป็นแบบบ้านนะ
อ่า
บ้านปลากระพง
บ้านปูสแหมแน่นอน แต่ว่าเขาเขียนว่าแหมอย่างเดียว
<laughs>
บ้านปูแหม
โอเคสำหรับเรา
บ้านปลากระพงบ้านปูแหม บ้านบลูด้าหนึ่ง ของเราบูด้าสอง
เออ นี่พี่เขียวรู้ด้วยอ่าโอเคสำหรับเราจอง
ใช่ แต่ถ้าว่าเป็นดนตรีก็ต้องบูดาเบส
<laughs> เราจองเป็นบ้านบูด้าสองไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ก็บูด้าสามสี่ห้า บ้านต้นไม้ อันนี้ของบ้านต้นไม้พี่ท็อป
อ่า อ่า
บ้านปูม้า บ้านข้าวแช่ บ้านหม้อแกง
เออ
เต็นท์ต้นตาล เต็นท์ปูเล เต็นท์ปลาทู
อ่ะ ไปดูกันบูด้าสองเป็นยังไง เป็นไง
ต้องเป็นปลาวาฬแน่เลยฮะ
<laughs>
อันนี้เป็นห้องน้ำ อำนวยความสะดวก
ห้องน้ำ อ่า
อันนี้เป็น อ่า
อะไรคะ
decoration
คือ
ก็เป็นส่วนตกแต่งของรีสอร์ท
อ่า
ใช้รถโบราณ อันนี้นี่คลาสสิกมาก
อันนี้ เออ
รถรุ่น
รถลุน
รถรุ่น
บ้านเราเรียกรถลุนนะ
รถรุ่นครับ
มีใครเรียกรถเข็นไหม
ก็ก็ก็ทั้งเข็นทั้งรุ่นแล้วมันเหมือนกันนะ
<laughs> โอเค ไป บลูด้าสอง
ก็บ้านพักก็หลากหลายสไตล์เนาะ
อืม
อันนี้ก็รถรุ่น
รถลุน
รถรุ่นเลย
<laughs> นี่มีหนังกลางแปลงด้วยทุกคน
อ่ามันไม่ธรรมดานะ มันไม่ได้ธรรมดานะพี่น้องเพราะแค่นี้ยังเครื่อง เครื่องใช้นั่งกันนี่
นี่
อ่า ไม่รู้ใช่เรื่องอะไรคืนนี้ <laughs> ต้องเจอตัวมาไม่รู้
ชมไพแบนหรือเปล่า
โอ้ยแล้วชมไผ่แบนนะ รับรองไม่ต้องนอนที่เนี่ยไม่ต้องนอนแน่นอน
<laughs> ค่ะทุกคนเข้ามานะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เอ่อ ทุกสิ่งอย่างตัวเราเนี่ยอยู่ภายใต้ร่มไม้ร่มเงาไม้
อันนี้คือบ้านต้นไม้เนาะ
ดู อ่ามีบ้านต้นไม้ด้วยบ้านต้นไม้พี่ก็จองไว้สำหรับเอ่อพี่ท็อปคืนนี้จะมีพี่ท็อปหกสี่เอี่ยวมา
อืม
นอนด้วยแต่ไม่รู้ถึงกี่โมงอะนะ
ครับเห็นว่าประมาณชั่วโมงกว่าๆครับเพราะว่าเพิ่งจะออกจากบ้าน
อ่า
เดินทางจากร้อยเอ็ดอ่ะ
<laughs> แล้วพี่ณจะมาไหม
โอ้ ก็รู้รู้กันอยู่ มาเขาบอกว่ามาเรารู้กันนะรู้กันอยู่
อ่า โอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของส่วนกลาง อ่า
อืมแล้วก็มีร้านอาหาร
ใช่
มีร้านกาแฟ
อ่า
มีที่ตกปลา
อืม
ตกปลาจากหน้าที่พักได้เขาว่างี้แต่เราอะ
อ่าแต่ว่าต้องเตรียมมาเองนะเบ็ดอะ
เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาวันนี้เราอาจจะต้องตุ้ยท้องปลา
<laughs>
อะไรประมาณนั้น
ลงไปอะนะกระโดดลงไปแล้วตุ้ยท้องอะนะ
ต้อง ใช่
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะมีปลาหวานบูด้ามาหรือเปล่า
ไม่ได้วันนี้วันพระวันนี้วันพระห้ามทำ
โอเคก็ก็เข้าใจตรงกันว่าวันนี้วันพระก็เลยไม่เอาเบ็ดมา
อ่าโอเคไปเดิน
ไปดู
ค่ะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นที่กินข้าวแบบ
อืมทุกคน
ของส่วนกลางเลยเนาะ
ตรงนี้ก็ไม่ห่างจากกรุงเทพนะถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมากินอาหารทะเลด้วยแล้วก็ชมบรรยากาศอะเนาะก็จะมาได้นะไม่ต้องค้างก็ได้นะที่นี่นะ
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ดูพื้นนี่เท่ไหมนะคลาสสิกไหม
พี่เขียวเดินให้ดีนะคะเพราะว่า
Bamboo floor
รู้สึกเป็นห่วงน้ำหนักเยอะ
Bamboo floor
ค่ะโซนนี้ก็จะเป็น กาแฟ สด นี่ครัว ที่พักตรงนี้จะเป็นห้องห้องอันนี้
อ่า
อันนี้ของพี่มดบูด้าเนี่ยเขาจะเป็นเต็นท์นะคะ
เรามาถึงอะไรพี่ว่า <laughs> เรามาถึงที่พักเราแล้ว
เออแล้ว
แต่ว่าห้องพักเราอ่ะต้องเดินไปทาง
ใช่เพื่อเพื่อ <laughs> เอ่อเขาก็จัดไว้สำหรับว่าไม่ให้ ลูกค้าเนาะเพื่อความเป็น
ไม่เดิน
เพื่อความเป็นส่วน
เพื่อความเป็นส่วนตัว
ส่วนตัวเขาก็จะไม่ให้เดินผ่านหน้าบ้านของ ผู้อื่น เราก็จะใช้ช่องทางนี้ทุกคนบอกเลยนะมุมนี้สวยนะถ่ายรูปยืนถ่าย สวยงามนะคะ
มุมนี้น่าบินโดรนมากเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ลัดเลาะดี <laughs> วันเวด้วย
วันเวไหมพี่เขียว
ได้ได้เดี๋ยวส่วนกันได้อยู่
เส้นทางส่วนได้นะอ่ะส่วนได้นะคะส่วนห้องน้ำก็สามารถเข้าได้ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำหนึ่ง ที่นะพี่เขาบอกอาบน้ำได้แล้วก็
ถึงหรือยังเนี่ย
ตรงที่เราผ่านมานี่ค่ะทุกคนเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วเราก็ เลี้ยว ขวาเข้ามาค่ะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ถึงที่พักของเรา นี่ค่ะ บูด้าสอง
เหมือนเรา เหมือนเรานอนอยู่บนป่าชายเลนไหม
เหมือนเรานอนอยู่ป่าชายเลนไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นน้ำลงไง มันก็เลยให้ความรู้สึกว่ามีชายหาดที่เป็นเลนนะพี่เขียว
ครับ
<laughs> นี่บรรยากาศก็ดู
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
โอ้ว้าวอยู่นะ
ธรรมดาของน้ำทะเลที่ต้องมีน้ำขึ้นน้ำลง
ต้องนั่งตัวไหน
ตัวนี้
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเต็นท์กันว่าข้างในเต็นท์เขามีอะไรบริการบ้าง ไปพี่เขียวนำเข้าเต็นท์
เข้าไปพร้อมกันเลยเหรอ
ไป
ติดเก้าอี้
<laughs> ไม่ต้องเคาะอันนี้มันสำหรับเราแล้ว เปิดค่ะ
นี่
ว้าว
บูด้าสอง
ฟูหนาๆอย่างนี้เลยนุ่มๆ แล้วก็มีแอร์ ห้องนี้จะเป็นเลือกเป็นห้องแอร์นะคะ
ใช่ห้ามเปิดปะเปิดได้ไหม
แอร์ เปิดได
อ๋อเหร้อเอ้ยโอเคอะ
เปิดได้ มีน้ำดื่ม
โอเคอะ
มีทุกอย่างปกติเหมือนที่ไปพัก
แต่ว่าเป็นเต็นท์แค่นั้นเอง
รีสอร์ท แต่ว่าเป็นเต็นท์ค่ะทุกคน
อืม
อ่ะ โอเค ห้องพักก็ประมาณนี้
ห้องพักเหรอ
ใช่
อันนี้เต็นท์พักปะ
เต็นท์พักก็ประมาณนี้ หน้าแดงมาก
อ๋อ กูร้อนจัดหมดแรงอะ
<laughs> หมดแรงพี่เขียวหมดแรงจากงาน เอ่อ ถ่ายทอดสดที่ DRAG DIRT นะคะ โอเค หลังจากนี้เรามาดูเมนูอาหารสั่งเลยแล้วกัน เพราะว่าหิวมาก หิวไหม พี่เขียวหิวไหม เริ่มหิวยัง
หิว
โอเคมาโอเค พี่เขียวได้ที่แล้วค่ะ ก็พี่มดก็เลือกอาหารได้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อนี้เรากินอะไร หน้าตาจะน่ากินแค่ไหน รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอชมกันได้เลยค่ะ โอเคทุกคน อาหารก็มาแล้วนะคะ นั่นนี่ เราสั่งอะไรกันไป เมนูแรกที่ท่านเห็นนะคะ กุ้งแช่น้ำปลา หมึกแดด ปูไข่ดอง หมึกน้ำดำ และ ไข่ตุ๋นทะเล แล้วดูพี่เขียวทุกคน โคตรชิล
อืม ร้อนร้อน
อืม ไข่ตุ๋น
เด็ก
ทะเล
ชอบนี่หมึกน้ำดำ
ได้แรงอก
ได้แรงออก
พี่มดชิมแล้ว อืม
หมึกน้ำดำอร่อย
อืม
ไม่ลองปูไข่ดิ
อ่ะ ลองปูไข่ โอเค โอเค เห็นพี่เขียวเคี้ยวแล้วพี่มดก็ต้องลุยบ้างแล้วค่ะตอนนี้ อืม
ปูไข่มดตักมาให้ อืม แกะไข่ปูอยู่เรารอนี่แหละปลาหมึก โอเคครับทุกคนแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้าว่าตื่นมาแล้วพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยบรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไง สำหรับวันนี้ขออนุญาต จัดการไข่ตุ๋นที่พี่มดสั่งให้พี่เขียวก่อน <laughs> แล้วก็พักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้เลยครับผมทุกคน
โอเคทุกคนสวัสดียามสายค่ะ <laughs> ไม่ใช่สวัสดียามเช้านะ สวัสดียามสายค่ะทุกคนโอ้ยพี่เขียวเขาก็ตื่น ตื่นแต่เช้าเลยนะ ตื่นมาทำอะไรคะ
เข้าห้องน้ำ
<laughs> กี่รอบเมื่อคืน
สาม
<laughs> โอเค ตรงนี้เป็นหน้าห้องพักเรานี่น้ำขึ้นแล้วทุกคนดู ว้าว ขึ้นสูงอยู่นะ หน้าห้องพักเราก็จะติดน้ำแบบนี้นะคะ ส่วนมื้อเช้าเขาก็จะมีข้าวต้มทะเลให้นะ แล้วก็ ขนมนี่เสิร์ฟให้ถึงหน้าห้องหรือว่าจะไปกินตรงตรงนู้นก็ได้ ตรงส่วนกลางก็ได้ค่ะ
อากาศอากาศมันหนาว
<laughs>
กันแดดไม่ต้องทาสองรอบ
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เก้าโมงเช้าเก้าโมงตรงนะคะ เราก็กำลังจะเช็ค
เป็น เรื่องงามยามดีใช่ไหมที่เราจะเดินทาง
ใช่ เช็คเอาท์ออกนะคะ โดนค่า กินไปเท่าไหร่เมื่อคืน เมื่อคืนเรามีพี่ชาติ พี่เจี๊ยบ มีเพื่อนๆมานั่ง
อ่า
เมาท์มอยกินด้วยไม่ได้ถ่ายนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของพี่ๆเขาก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชม ก็โอเคสำหรับเช้านี้ เราเดินทางไปสนามต่อ
ใช่
อืม
วันนี้เข้มเข้มข้นแน่นอนเพราะมันเป็นรอบแบบชิงไฟ จะมีบันเทิงกันตอนชักขัดโอ้บ้าของแคลงของแคลงของแคลงนั่นแหละความสุขเรา
นี่ <laughs> ทุกคนก็จะได้ดูในไลฟ์สดนะ เพราะว่าเราก็จะไลฟ์สด ส่วนคลิปนี้ก็จะออนทีหลังไลฟ์สด
ใช่ จ้ะ
อ่ะ โอเค ดูบรรยากาศยามเช้าของ โฮมสเตย์เรานะคะ มาลีไรโฮมสเตย์ อากาศดีมาก
นี่ขนมทำกันสดๆเลย
ๆ อืม ทานเรียบร้อยทานอีกได้ไหมคะ
ทานแล้วครับ
ได้ค่ะลูกค้าได้เลยนะ
<laughs> เอ้า อุ๊ย พี่เขียวชะงัก
ร้อนๆเลยลูกค้า ได้ได้ลูกค้าใส่จานเลย
นี่ นี่จะดีนะไม่ใส่ถุงแล้ว
<laughs>
ไม่ ขอขอบคุณครับ
ใส่ถุงไหม
ใส่ถุงดิอ้วนใส่ถุงไปดิ
ไม่เป็นไรครับใจดีเลย
เดี๋ยวไปกินกาแฟ
นี่ไงกินเลย
อ๋อ
เรากินแบบนี้ไงเบอร์เกอร์ไง
โอ้โห
เบอร์เกอร์บ้าบิน
อื้อหือ นี่ก็จะเป็นบ้านต้นไม้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้อง
ใช่
อืม
อืมรสชาติติดปากมาก
ทุกคน เดี๋ยวพี่เขียวกินไม่แบ่งไม่เรียกด้วย <laughs> อันนี้
อืม ไม่เป็นไรนะ
ไม่ <laughs> ห้องพี่ท็อปอันนี้ค่ะ ห้องนี้ อันนี้เขาก็จะมีโซนเขาเรียกว่าอะไรอะ โซนข้างหลังที่เป็นที่เป็นรีสอร์ทสวยๆนะ ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนแบบ
ห้องเยอะมากเลย
เป็นเต็นท์
ระหว่างบ้านก็จะมีเต็นท์แทรกอยู่
ใช่ โอเค ไปครับ กลับแล้วครับ จริงๆไม่รู้จะเรา เราจะทำคลิปเที่ยวแนวแบบเนี้ย <laughs> แต่จริงๆไม่ชินไหม ชินไหม รู้สึก รู้สึกไม่ค่อย <laughs> รู้สึกก็ ก็สนุกแต่ว่าเหมือนว่าอารมณ์เนี้ยเหมือนมันเหมือนอารมณ์พักผ่อนของเราสองคน แต่มัน มัน มันพอว่าอย่างเงี้ยแล้วเราขี้เกียจถ่ายเหมือนกันนะ <laughs> พอมาอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าไง มัน เราเราเริ่มเราเริ่มจากที่เราอยู่ในป่าเราไม่มีผู้คนไง
เออใช่ใช่
นี่พอเรามาเจอผู้คนเราเริ่มรับไม่ได้ไง
อึดอัด <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ
เอาคันนั้นเหรอ
ไว้พบกันคลิปหน้า เดี๋ยวมดพาไปเที่ยวตาม ในเมืองบ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ โอเค ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมดเขียวชมไพรด้วยนะคะ ไปคันนี้ค่ะทุกคน นี่ <laughs> สีแดงคันนี้